สวัสดีครับผม Kacha จาก True Fantasia นะครับถ้าก็จะให้พูดถึงมุมมองความรักใช่ไหมฮะ มุมมองความรักใน ที่ผมคิดไว้นะมันมีหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็น รักแท้ สำหรับผมรักแท้นี่ก็น่าจะเป็น คุณแม่ น้องชายหรือครอบครัวของผมอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกมาว่าเนี่ยคือรักแท้จริงๆที่เรามอบให้ครับผม
My feet from floating out when I come down.
รักแรกพบ อันนี้ยังไม่เคยเจอกับตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงฮะ ซึ่ง สำหรับความคิดของผมแล้วความรักมันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนคนหนึ่งอ่ะสามารถมีแรงบันดาลใจคนคนหนึ่งที่กำลังหมดแรงอยู่สามารถมีพลังลุกขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่ง คนคนหนึ่งที่แบบ อย่างที่บอกไปเกิดแรงบันดาลใจบางครั้งเราคิดอะไรไม่ออกพอแบบ เรามีคนที่แบบเราแอบชอบอยู่เอ้ยหรือว่าคนที่เรารักเขาให้กำลังใจเรา ก็ทำให้เรามีพลังได้อย่างเช่นเอาอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติคนที่เราแอบชอบหรือคนที่เราชอบนะครับมาถามเราว่าหิวไหมแค่นั้นแบบ เรารู้สึกว่าเราอิ่มขึ้นมาได้ทันทีเลย นี่ก็น่าจะเป็นมุมมองความรักของผมแบบรวมๆแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ละคนเป็นยังไง
Underground, you stop my feet from
Puppy Love ของ Kacha เอาอันนี้แล้วกันที่จำได้เกิดขึ้นตอนอนุบาล2โอ้โหหนูเด็กปะล่ะแกแดดแต่เด็กอะ <laughs> เกิดขึ้นตอนอนุบาล2ครับก็คือตอนกลับบ้านตอนอนุบาลใช่ไหมผมก็จะนั่งรถตู้ต้องนั่งรถตู้กลับไปแล้วคนที่นั่งข้างๆผมเนี่ยจะน่ารักมาก ตอนเด็กๆนะ ก็คือแบบ1 ปีคือเราจะนั่งรถตู้ด้วยกันตลอดมีซื้อขนมมาให้อะไรบนรถตู้ ทุกตอนเย็นจะต้องมานั่งข้างๆกัน จนแบบจบอนุบาล สุดท้ายก็แยกย้ายไปแต่ ผมก็ยังจำได้อยู่จนวันนี้เพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีและนี่คือ Puppy Love ในสไตล์ของ Kacha ก็ขออวยพร ชาว True F Update ทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อยากจะให้คุณนะครับรักษาความรักของคุณไว้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่าเชื่อเถอะมีคนอีกหลายล้านคนที่เขาไม่มีความที่เขาแบบเขาต้องการจะได้มันมาแล้วเขายังไม่ได้มันมาสำหรับคนที่มีความรักแล้ว เขาเรียกว่า เข้าใจกันให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็รักกันไปนานๆนะสำหรับคนที่ยังไม่มีครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้มีตลอดไปนะผมว่าก็ต้องมีใครสักคนเนี่ยรอคุณอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งเหมือนกันแค่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาของคุณ ก็ สักวันหนึ่งก็อาจจะเดินทางมาเจอกันก็ได้เพราะฉันรู้ว่าความรักกำลังเดินทางมาช่วยเขาขายของด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคน happy happy มีความสุขมากๆในวัน Valentine นะ
Stones like these.